เห็นบ่ นี่พี่น้อง ใส่ เอามือ แซ่บบ่ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราสิพาทุกคนไปหาหักแหนงหน่อไม้อยู่ตามทุ่งนาเนาะ ช่วงนี้เป็นยามฤดูเก็บเกี่ยวทุกคน ข้าวกำลังสุกเหลืองเต็มทุ่งนา แต่ว่าหน่อไม้ก็เริ่มสิเซาออกแล้ว ก็เลยสิพาทุกคนไปหาหักแหนงมาแกงใส่กะปูนา เพราะว่าช่วงนี้กะปูกำลังมันพี่น้อง อยากกินแกงกะปู ไปขัวขวมไปเบื้องนั้นก่อนพี่น้อง มั่นใจอยู่ติ มาเด้อ มาเด้อ เด้อ มาโง่เด้อ มาแม่ลูก มาแม่มอน มาแม่ มาเร็ว มาทำไม
มาจวดเถอะดิ
โอ้ย จะเป็นโง่เด้
ลงหลุม โอ้โหย
ตายแล้ว สุดยอด very good ลูก มาฮอดก็เห็นแล้วพี่น้อง แหนงหน่อไม้ในสวนกล้วย ตัวสูงก็เอาเสียมเกาะเอาพี่น้อง หน่อไม้มัน เดี๋ยวเราจะไปเอาไม้ข้อเกาะอยู่เถียงเฮา อึ๊บ โอ้ อันนี้เขาเอิ้นว่าแหนงหน่อไม้มันทุกคน มันสิมีความมันๆ เห็นบ่ หน่อไม้ยามหนาวมันๆ แกงก็มัน แกงใส่กะปู ป้า หน่อไม้มัน โอเค บ่ได้กินจักทิดแต่ทุกคนนับนิ้วเบิ่งดูพี่น้อง จักทิดเด้ ประมาณ 10 กว่ามื้อเนาะ ช่วงนี้ก็เห็ดปวกออกทุกคน อันนี้คือแผนการอยากไปหาเห็ดปวกนำเลยเนาะ ออกคือเก่าเห็ดก็ได้ ฝนตกดีแล้วมันออก ปกติยามนี้เห็ดปวกบ่ออก ปีนี้ผัดออก ปกติเราเป็นเห็ดบดออกเนาะ ไปกอใหม่ทุกคน แน่ได้บักหลายเด้อ กอข้างหลัง <laughs> ก็มันตกฮ่องก็ตกฮ่อง <laughs> ก็มันตกฮ่องน่ะ คากุ๊กกิ๊กบ่ โอ้ย พอดี
ໄຫຼເລີຍຕິ ໄຫຼເລີຍ
ໄຫຼເລີຍເນາະ. ເອົາ ຄືມັນມີກ່ອນ ເຖົ້າແກ່ເພິ່ນມາເບິ່ງก่อน เพิ่นบ่เชื่อติ หน่องามดีทุกคน หน่อหน่อไม้บง ยามนี้มันออกหน่อเนาะ หน่อไม้บง
สีแปลกเลย
สีขาวๆ เราทำบ่เห็น
บ่ได้สับเลย
มันอันนั้น เขาเอิ้นหยังก่อน มันเป็นบ้องแล้ว
เสียม
หัก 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 โอเค งามเนาะ
สีอันนะ คือหน่อไม้อันนะ
สีมันแบบ คือคนผมหงอก นี่แหนงมันนะพี่น้อง หน่อไม้อันนี้ มันเป็นคือกันกับสีกอมันเลย หักแหนงหน่อไม้ทุกคน พอ เจ้า หยาบติหน่อไม้
หน่อไม้บง
หน่อไม้บงมันหยาบ
คนละสีกอเลย
คันหักแฮงกะป่งเด้ เฮาปลูกเองหน่อไม้ บ่แม่นหน่อไม้บ่อนอื่น โอ้ มันเต็มกำแล้วสาวแปเนาะ เพื่อสิได้แต่ละแหนง และพี่น้อง ข้าวเฮานั่นนี่นะ เฮากำลังสี เฮากำลังสี บ่ทันละอันก้มซ้ำ อันนี้ข้าวงันเนาะ ไป เขาว่าบ่แม่นข้าวงัน ข้าวกลาง ข้าวกลางก็หมายถึงว่าสิงันก็บ่งัน สิดอก็บ่ดอนะ สิสุกไวก็บ่ไว สิสุกช้าก็บ่ช้า พอดีกลางๆ หักดีเลยพี่น้องใส่ข้าวนี่ เพราะปีนี้คือเบิ่งทุกคน ฝนตกแฮงเท่าใด หลายคนก็ประสบปัญหาฝนตกฮำข้าวจนเน่าก็มี เด้ กอทางหน้าทุกคน เดี๋ยวสิไปหาทางหน้าเนาะ บ่เห็น ทุกคน เห็นบ่ ปึ๊บ มันคือขึ้นไปอยู่คัก นี่พี่น้อง แหนงหน่อไม้ ของโปรดสาวลัดกับสาวเฟ แล้วก็ตาเฮาก็สิกลิ้งลง เบิ่งทุกคน บ่อนเฮาอยู่ คักอีหลี สามารถขึ้นกกไม้ได้เฉยเลย เดี๋ยวสิหาเบิ่งก่อนทุกคน สูงๆ แบบนี้นะ หนึ่งมาคือย้านแตน สองมาย้านงูเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบฮกๆ นะ กอหน่อไม้จวด เดี๋ยวเราไปหาก่อนพี่น้อง หัวเขามันหลายโตนะทุกคน เดี๋ยวสิไปเอาหน่อหน่อไม้อยู่ข้างเถียงบ่าวกรเนาะ เมื่อวานนี้เห็นหน่อหน่อไม้แล้วทุกคนจึงได้มาหา บ่ซั้นก็สิบ่มั่นใจปานใดเนาะ สิมีแต่แหนงน้อยๆ แบบนี้ทุกคน แกงก็แซ่บ ปุ้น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  ป๊าด ยังงามอยู่พี่น้อง <laughs> ป๊าด หน่อบักใหญ่นี่ หน่อไม้โจดทุกคน กอเดียวนี่นะ เบิดปี งัวกิน บ่ใหญ่จักเทื่อ คันเป็นหน่อคนก็กิน มีดน้อยเนาะ นี่ ได้แล้ว อันนี้เขาเอิ้นว่าหน่อไม้โจด ทุกคน หน่อโจด หน่อโจดนี่ก็แซ่บคือกับอันหน่อไม้ไร่อยู่บ่จัก หน่อไม้ไร่แซ่บคนละอย่าง แต่ว่าหน่อไม้ไผ่ป่าก็แซ่บทุกคน มีหน่อเดียวนี่ไป
กอนะ
<laughs> คักอีหลีเนาะ กอมันสิบ่ใหญ่จักเทื่อ งัวกิน มันป่งหน่อยหนึ่งแล้วงัวกิน ป่งหน่อยหนึ่งแล้วงัวกิน เพราะว่ามันเป็นกอหน่อไม้น้อยแล้วก็ต่ำแล้วก็บ่ฮก ทางนี้มีอยู่ มีอยู่บ่ คันบ่มีแล้วสิไปบ่อนใหม่แล้วเด้อ ไป ไปบ่อนใหม่ แคมห้วยแคมฮ่องพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ ทุกคน จักสิไปหยุดบ่อนใดเลย คันบ่เต็มกะต่า ย้านบ่ได้เมือง่ายอยู่ คันสิมีหน่อไม้คือมื้อนั้นเด้ โอ้ ลูกก็แล่นดงๆ อยู่เทิงห้วย ว่าแม่นหนู เย็นบ่ลูก เย็นบ่ลูก เย็นบ่ หาหนูเมื่อยลงอาบน้ำ บ่ได้จักโตหนูนะ เบิ่งเงาเจ้าของ โอ้ย ใจแม่นเพิ่นคัก พบเงาเจ้าของพี่น้องเอ้ย ฮอดห้วยแล้วทุกคน ไปะ เดี๋ยวสิไปหาทางหน้าพุ้น แดดแจ่มเลยพี่น้อง มื้อนี้นะ บ่ได้สวยปานใด หากแดดจ้า พี่น้อง มีฮอดหน่อหน่อไม้ไร่ มีกอเดียวนี่ กอหน่อไม้ไร่ หน่อมันงามดี
มีด
เสียมนี่ เสียมนี่สับเขาเขาดอก หน่อหน่อไม้ไร่
ก็ถือ
เสียมเขา
เสียมเขาดิ กดดีก็ถือ
หน่อไม้ไร่ แสดงว่าหน่อไม้ไร่ยังออกอยู่เนาะ มีด มีดสิกอหน่อไม้ไล่ทุกคน พี่น้อง สาวแปน ว่าพื้นหาหน่อไม้กับหาเห็ด ฮกปานใดก็บุ แม่นสายบุ อยู่ไสหน่อไม้ อ๋อ หน่อไม้ไล่ เอาไป น้ำห้วยนะใสงามเลยทุกคน เย็น เย็นแฮง ว่ามีแต่ใบยาคิว เอาไปเฮ็ดหยังใบยาคิว ไปต่ออีก จักไม้คอเกาะ ว่าจักเสียม ว่าจักมีด จักแม่นหยังแม่นยา โอ้ ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย บ่ต้องถ่ากินดอกทุกคน สองสาวไปนะ เอาเลยเนาะ เขาก็เกี่ยวข้าวยามเก็บเกี่ยว เกี่ยวไผเหี่ยเก็บเอา ว้า ไม้อันนี้นะงามพี่น้อง มันลาย เฮามักหน่อไม้ลายมันงาม <laughs> สอมคือเก่า ปาติ เข้าป่าได้ก็มีแต่นกกดบินออกเนาะ นกไก่นา ยามนี้นกมันมาหากินข้าว หน่อไม้ จักได้ส่ำใดแล้วพี่น้อง ครึ่งกะต่าแล้ว คือสิบ่มีแล้ว ผัก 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 มีแต่เขาตัดพี่น้อง พี่น้องเนี่ย เขาเจ้าตัดข้าว เขาบ่ได้เกี่ยวเนาะ เขาตัดเอาเบิดเลย ทางนี้เริ่มเกี่ยวหลายแล้ว ข้าวก็สุกเนาะ นี่หน่อไม้ทั้งเบิดที่ได้ ครึ่งกะต่าทุกคน คือสิพอกินอยู่ดอกเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้หลายส่ำนั้น ไป เมือบัดนี้ เอามาแกงอยู่เถียง จะไปหากะปูอยู่
บ่แกะเลยค่ะ บ่แกะนะ เก็บกะต่า
ไปแกะเมือนำทาง บัดเมือมันจะบ่ยากแกะ ฮอดเถียงนาแล้วพี่น้อง บ่มีคนอยู่นะ ต้องได้ลากขาเมือบ้านอีก แต่ว่าสิแกะหน่อไม้อยู่เถียงก่อน ต้มปลาไว้ จั่งเมือเอา ติบข้าวกินอยู่นาเนาะ เดี๋ยวสิถอกหน่อไม้ก่อนพี่น้อง แต่พอจะได้ ตัวแกะแล้วก็มีหน่อไม้ หาหน่อไม้แล้ว คันเขาอ้อมสายไฟมา แล่นตาม แล่นตามสายไฟ พงดงไฟช็อต แว่ง แม่ก็ตกใจว่าเขายิงกระสุนจะลุกเสียไฟ ไฟถืกมันตับไฟ โอเค ทุกคนแกะหน่อไม้ก่อน เดี๋ยวสิมาแปะแกะซอยนั่นแหละ หน่อไม้แกะแล้ว แล้วทุกคนได้หลายเติบหน่อไม้เฮานี่ แต่แหนงงามๆ แกงแซ่บเลย แหนงหน่อไม้สดๆ เลยพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่า ไผ่บง หน่อไม้ไร่ หน่อไม้หยังก็มีเบิดเลย ป๊าด ส่ำกับลั่นโค้งเลยพี่น้อง ก็สิลงมาลุ่มในทางเทิงนั้น ลมแฮง ลมเข้ากล้อง กินเที่ยงเนาะ โอ้ แซ่บเลย 6 โมง เทิงแหมหนาว เอ้ย เย็น อยู่ลุ่มแหมไฟ แต่สิทุบหน่อไม้ก่อนพี่น้อง แกง เดี๋ยวสิค้างหม้อก่อนพี่น้อง ต้มหน่อไม้ เมนูโปรด เตากับเตาลุ โอ้ย สุมฟืนใส่ก่อนพี่น้อง ต้มหน่อไม้ปะไว้ เฮาสิไปหาเอากะปูมาใส่แกงหน่อไม้ก่อน เบิ่งในกอกได้ ควันมัน ลมมันเป่าบ่ได้หมดนะ สิไปอยู่ดอกมันเข้ามาเนาะ โอ้ย ไปหากะปูสิได้อยู่บ่พี่น้อง บ่แม่นสิได้บักหม่นอยู่บ่ ตัวบักใหญ่นี่ก็อุ้มตัวโสดตัวโสดอยู่ ไปถิ่มลงฮ่อง ได้กะปูเห็นละ เดี๋ยวเห็นกะปูแล้ว หาแถวแคมฮ่องพี่น้อง
กะปูให้แม่เด้อลูกเด้อ
ป้า น้ำเลิกอันนี้ ป้า เลิกอีหลีพี่น้อง น้ำเพียงแอว บ่อนน้ำเลิกเห็นบ่กะปู นี่ได้เห็นแล้วพี่น้อง กะปูนี่เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่แล่นไวแท้บัดนี้ สิได้อยู่บ่กะปู
นี่นะ ใส่ นั่นนะ
ใส่นี่ บ่อนนี้บ่
แม่น ทางหน้าอีก ใส่ นี่นะ บ่ ทางหน้า เออ ทางหน้า เดี๋ยวยับไป
เออ ได้ เออ เพื่อสิได้ตัวหนึ่ง เออ อย่าหนีบมือ อย่าหนีบมือ ใส่ตุ่มแล้วทำสิเอา บ่มีบ่ ปู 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 ปูจ๋า ขุดเอามันยาก หางมมันง่ายกว่า นี่ได้เสย งมลงไปซื่อๆ เลย บ่ได้เห็นกะปูเลย เดี๋ยวๆๆ เอ้า ในนี่พัดหลาย แต่สิพอแล้วพี่น้อง เสียงรถเข้ามาแต่ไส ปูบ่แม่นแนวหายากดอกพี่น้อง แต่แซ่เบิ่งพอแล้วล่ะ
พอแล้ว พอแล้วเนาะ
พอแล้วนะ ยังงม ไป มาแกงหน่อไม้ทุกคน ไปเก็บหมากบวบก่อน บวบอยู่สวนเฮาก็มี เพื่อสิได้แกง พี่น้องเห็นผักขะแยงทุกคน เฮาจะไปใส่แกงหน่อไม้ก่อน ผักขะแยงกำลังออกดอก งามเลย นี่นะ ม่อนอย่าเฮ็ดเขา เขาเจ้ามุ่นได้ม่อน ปาด งาม กำคองูขึ้นมา สเปรย์ถิ่มโทรศัพท์ ว้าว นี่พี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้เนาะ ทางปาก คิวหอม แต่ละใส่ทั้งกะปู ได้ทั้งผักขะแยง เหลือแต่หมากบวบบัดนี้ แต่ว่าเห็นหมากบวบไปนี่พี่น้อง ตัวเห็นหมากบวบนี่ โอ้ พอดีเลย นี่ทุกคน บวบอ่อน แกงใส่หน่อไม้ <laughs> ได้หมากหนึ่งแล้ว บ่มีบ่เห็ดดินแท้ แต่เก่ามีเห็ดออก ไปแล้ว <laughs> พอดีเลยหมากบวบ <laughs> ไป บัดนี้ไปนาพี่น้อง ได้หมากบวบแกงใส่หน่อไม้เลย หมากบวบมันยังคือห่อข้าวต้ม ฮอดเถียงแล้วพี่น้อง ผักที่เฮาได้มา แช่น้ำก่อน ยามนี้มันเหี่ยวไว มันแดดกับมันลม แช่ไว้ก่อน แล้วจั่งสิพาทุกคนไปเบิ่งหม้อหน่อไม้ก่อนเนาะ มันจืดแล้วเด้อ หน่อไม้เฮานี่จืดแล้วทุกคน สีเหลืองงามอีหลี เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาอ่อน เป็นตานุ่มแท้พี่น้อง เดี๋ยวสิปรุงเห็นน้ำก่อนทุกคน ดีอยู่ เอาอันนี้มาขังหาควัน ควันดีเนาะ เอาอันนี้ก่อน หลีกเด้อ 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 ถิ่มนำก็มีบ่ โอ้ย เสียดายเด้ ใส่ข้าวเบือก่อนพี่น้อง ตามด้วยใบยะนาง ตำก่อน ครกใหม่นะ ตำหมากหุ่งกับหมากแตงหมากถั่วนะ เข้าท่าอยู่ ตำยาหนอกยานางข้าวคั่ว <laughs> มันเบาพี่น้องเอ้ย มันดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่ แล้วสิตำข้าวเบือกับยานางแหลกก่อนพี่น้อง จั่งสิเอาไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ แหลกแล้วพี่น้อง จนครกสิแตก ใส่น้ำลงไปเลย ปล่อยให้มันเป็นสีเขียวทุกคน เขียวหน่อย กรองกับน้ำ แซ่บคือกันทุกคน เดี๋ยวสิเอาน้ำมาตื่มเนาะ ใส่ข้าวเบือกับยานางกับบักพริกแล้วพี่น้อง ปูพี่น้อง มันบ่มีขี้ตมปานใดเนาะ ปูก็ยังใส่ ใส่น้ำปลาแดกก่อนพี่น้อง ประมาณสองจองเนี่ยทุกคน คนให้เข้ากันเลย บ่มีจอง จองมีอยู่บ้าน เดี๋ยวสิถ้าหม้อฟดก่อนบัดนี้ ยังบ่ฟดแต่ปรุงหลายเติบแล้ว เดี๋ยวสิผ่าบักบวบก่อนพี่น้อง บวบเก็บมาแต่สวน บวบหอม อ่อมใส่กบก็แซ่บเลยทุกคน โอ้ เอาไปผัดใส่ไข่ก็ได้ แซ่บ เสียงเขาเจ้าตัดข้าวเนาะ ลมหนาวแล้วแสบตาพี่น้องเอ้ย วิดคิดว่าเจ็บตามาแล้ว มันเป็นนำลมหนาว ตามันบ่อยากสู้เนาะ สาวแปรก็เจ็บบ่ แสดงว่าเป็นคือกันเด้อซะ คิดกังวลว่าย้านตาบอด ย้านตัดคลิปหลาย แถมเป็นนำลม แล้วเลย ใส่แกงหน่อไม้ ก็มานี่ นี่ ใส่ผักขะแยงก่อนพี่น้อง ผักขะแยงตัวมันเป็นดอก สุกแล้วทุกคน ผักขะแยงเฒ่า ทุกคน แกงหน่อไม้นะแซ่บแซ่บ สุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรัดสิปรุงก่อน เมนูแซ่บทุกคน แซ่บที่สุดในโลก <laughs> ยังบ่ทันฮอดในโลกเด้อพี่น้อง แซ่บที่สุด ตักก่อนพี่น้อง จองก็บ่มี มีแต่บ่วง <laughs> จองนะเอาเมือเบิด เอาเมือมื้อเฮาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนั่นเด้ แกงหน่อไม้ มาเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คน แกงหน่อไม้แซ่บฝีมือสาวรัด น้ำลายเลย แกงใส่กะปูนาเนาะ ไปหามาแต่หนองน้ำพุ้นได๋พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ ง่ายๆหนึ่ง สิเว้าอีหยังดอกบัดนี้ สาวรัดหิวข้าวก็เว้าไปเบิดละทุกคนเลย ปาด น้ำลายไหล พี่น้องที่อยู่ไกลบ้านน้ำลายแตกสวดๆเลยนี่ กินแหนงยาวๆมาเนี่ยทุกคนจั่งมีแฮง แซ่บปะ พญาแมงวันเพิ่นอยากมาแล้วได๋ พญาแมงวัน เสื่องไว้ก่อน เบิ่ง ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งก่อน <laughs> มาเด้อทุกคนเด้อ เนาะ ผักบุ้งกับบวบ มันสดๆ ความแซ่บแฮง กินผักบุ้งจนสิยัดเข้าปากหานี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ หมุนกระเวนกวนเฮาเด้ อุ๊ย ตื่นเด้
กระเป๋า
กระเป๋าเสียงหยังก็เสียงแก
แวก
กระเป๋าหยัง ไล่นก
แม่ขาดเป่าลิ้น
มาเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้อยู่ทุ่งนา ครับเนาะ แม่นให้บ่ให้เป่า ขาตั้งกล้องแตกจากแล้วพี่น้อง ถ้ากล้องตกไล่เก็บให้นะเด้อ แนวหนีบมันน่ะแตกแล้ว บ้านเฮาน่ะกินนั่น แกงหน่อไม้กินกับผักเนาะ จองก็ลืมเอามา หม้อใหญ่ตักบ่ได้หน่อไม้ สຽງเขาติดรถ
มา
เดี๋ยวเขาฟ้าวแล้วเนาะ เออ พี่น้อง บุญกฐินเฮา บ้านเฮาน่ะ วันที่ 13 14
ช่วงนี้มีแต่งานบุญกฐิน
หมามันบ่มักแกงหน่อไม้ มันก็เลยบ่มาซอ ลองกินต้มไก่ต้มเป็ดเบิ่ง หมาสิบ่ยืนสับหลาบ จักมื้อสิเก็บเอามาผัดกิน โอ้ย หลายในสวนน่ะ ส่ำดงผักบุ้ง กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง พอดีอีแม่ไล่งัวเข้าคอก จักสิว่าทำได้ความค่ำแฮง แซ่บ กินข้าวอิ่มแล้วทุกคน โอเคเนาะ <coughs> ลัดสิเมือก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ถ้าเบิ่งว่าสิเฮ็ดคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่ง ไปแล้วเด้อทุกคน ขอบคุณขอบใจหลายๆ ถ้าอยากกินแกงหน่อไม้กะมากินได้พี่น้อง ยังเหลืออยู่ประมาณสองสามถ้วย ผมก็จะได้หลายแฮง ไปแล้วเด้อทุกคน บ๊ายบาย